กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ลูกพี่พาพังกับผมลูกพี่เมฆครับ กลับมากับ tier list ที่ค้างกันไว้ปีกครับ วันนี้จะมาพูดถึงปีกที่น่าสนใจแล้วก็จัดอันดับกันในโหมดผู้จัดการทีมย้ำอีกครั้งว่าโหมดผู้จัดการทีมนะครับ เดี๋ยวเราจะขออนุญาตรวมทั้ง อาร์ ดับเบิลยู แล้ว แอล ดับเบิลยู ไว้ด้วยกันเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่มีเยอะมันน้อยปีกที่ที่น่าสนใจจริงๆแล้ว มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ ที่จะเอามาแนะนำใน Manager เดี๋ยวจะไล่เรียงไปตั้งแต่ tier แรกๆบนๆนะครับว่ามีตัวผู้เล่นคนไหนที่น่าสนใจบ้างขออนุญาตเปิดเกมด้วยนะครับ จะได้ดูไปด้วยว่าตัวไหนที่น่าสนใจณตอนนี้ก็คงจะหนีไม่พ้น เพราะว่ามันอัปเดตมาใหม่ อันนี้คืออยู่ในช่วงอัปเดตมาแล้วนะนะอัปเดตมาใหม่มีตัว หนึ่งร้อยสิบสี่ หนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยสิบสาม เข้ามาแล้วนะครับ ตัวที่ตอนนี้ก็ถ้า top tier เล่นกันนะพวก top เซิร์ฟพวกระดับต้นๆของเซิร์ฟเล่นกันก็หนีไม่พ้นจาซินโยหนึ่งคือมันได้ โอ วี อาร์ สอง คือมันเลี้ยงกินตัวดีมากนะครับ ใครที่อยากได้ปีกประเภทการเลี้ยงกินตัวเนี่ยจาซินโยตอบโจทย์เลยนะตอบโจทย์เลยอ่ะเอาไว้ tier S นะครับเอาไว้ tier S อีกหนึ่งตัวที่ผมคิดว่าเออผมเจอบ่อยแล้วก็ผมให้เขาเป็นให้เขาเป็น top tier อยู่ที่ tier S นะปัจจุบันเลยอีกหนึ่งตัวนะครับ tier S นะฟังไม่ผิดครับ นี่คือ tier ที่เยอะที่สุดสำหรับผมก็คือตัวนี้หลุยส์ดีอาร์ตัว What If หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะครับ ตัวลิเวอร์พูลนะ ตัวลิเวอร์พูลเนี่ย ตัวลิเวอร์พูลเนี่ย ตัวนี้เนี่ย อยู่ที่ tier S หาซื้อมาเล่นได้นะครับ แล้วถูกด้วย มันเป็นตัว pass อะใครที่เปิด pass เนี่ยสามารถผมมาขายไปแล้ว เพราะว่ามันเป็นตัวลิเวอร์พูล เอ๊ะ แต่เดี๋ยวก่อนดีอาร์มันตัวลิเวอร์พูลนี่นะ ลงไปนี่เลยฮะ ลงไปอยู่ E เลย ตรงนี้นะครับ ตามนี้นะ แล้วก็ตัวต่อต่อไป ที่ยังเล่นได้นะครับ ที่ยังเล่นได้นะตอนนี้อีกตัวหนึ่งที่อยู่ใน A บวกนะ A บวกนะครับ ฟังไม่ผิด A บวก ยังอยู่ที่ Messi ที โอ ที วาย Ultimate นะครับ A บวก ค่าพลังอาจจะน้อยลงไป แต่ว่ามันยังสามารถเล่นได้อยู่ อยู่ใน A บวก อ่า A บวก นะครับ Messi Messi อยู่ A บวกนะ ฟังกันให้ดีๆนะ ตัวต่อไปครับ อีกหนึ่งตัวที่เล่นได้และเจอบ่อยก็คือโรดิโก้นะ นี่ผมพูดรวมๆเลยนะครับ ทั้ง อาร์ ดับเบิลยู แอล ดับเบิลยู นะ ผมพูดรวมๆไปเลย เพราะว่ามันก็คือปีกอะปีกก็คือปีกสองฝั่งนะครับ ปีกซ้ายเนี่ยผมอยากให้จับตามองไว้ที่ซอนเฮิงมิน ผมคิดว่าตัวนี้เก่งครับซอนเฮิงมินแต่ว่าผมเองยังไม่ได้เล่นนะ โรดิโก้อยู่ A นะครับ ซอนเฮิงมินเนี่ยผมให้ไม่ A ก็ A บวกเลยอะนะครับเพราะว่าด้วยความที่ skill boost ดีค่าพลังดี นะครับตัวค่าพลังใหม่ด้วย โอ วี อาร์ ดีด้วยตัวนี้น่าสนใจ แต่ว่ามันจะเป็น work rate high high ที่ท่านผู้ชมอาจจะไม่ค่อยชอบผมจะละไว้ในฐานที่เข้าใจตอนนี้ยังไม่ได้ลองนะครับตัวนี้ให้ไปลองกันเอาเองแล้วผมก็ยังไม่เจอด้วยนะแต่ผมคิดว่าเก่งตัวไหนที่ผมดูแล้วคิดว่าเก่งใน Manager เนี่ยไม่ค่อยพลาดนะครับตัวนี้อยู่ไว้ไว้ที่ A ก่อนนะครับเพราะว่า ค่าพลังอะไรต่างๆนานาถือว่าอยู่ในระดับโซนตรงนี้ ตัวต่อไปครับที่น่าสนใจก็คือ ซานเชสนะครับ ซานเชสซานเชส เอ่อแต่เป็นซานเชสตัว เอ่อ ตัวนี้นะ เดี๋ยวผมเอาให้ดู ซานเชสตัวนี้ อาร์ ดับเบิลยู ก็ถือว่า ใกล้เคียงกับคำว่าเป็นเมสซี่เหมือนกัน นะครับ อยู่ที่ A ให้อยู่ที่ A นะครับซานเชส ตัวต่อไปครับเอ่อ มีอยู่อีกสองตัวสามตัวที่น่าสนใจนะครับ เอา tier A ให้หมดก่อนตัวต่อไปเป็นฝั่งซ้ายบ้างมาคัสแรดฟอร์ดนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ตัดเข้าในยิงดีมากๆเหมือนตัวจริงเลยครับยิงไกลนอกกรอบเขตโทษเนี่ย ระดับกูตัวอะไรก็เอาไม่อยู่อ่ะ คือมันปัดเข้าตลอดเลย ปัดเข้าตลอดเลยผมให้อยู่ที่ A นะครับ วิธีการเล่นอาจจะไม่ได้ดูหรูหราแต่ว่าจังหวะจบสกอร์ต่างๆนานาถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมนะครับสำหรับแรดฟอร์ด นะผมจะอธิบายไปด้วยว่าตัวไหนมันเล่นยังไงนะครับเพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมเนี่ย เอาไปใช้ให้เหมาะสมกับแผนของท่านผู้ชมเองอีกตัวหนึ่งเป็นตัวที่นอกสายตานะครับตัวนี้ให้อยู่ว่า B บวกนะครับอีโต้จากญี่ปุ่นเนี่ยตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่จริงๆใน Manager ค่อนข้างที่จะเก่งผิดปกตินะครับผมเจอมาแล้วตัวนี้นะครับ อีกหนึ่งตัวราฟินญา นะครับราฟินญา ตัวนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เอ่อเขาเรียกว่าอะไร ครองบอลได้ดีครองบอลได้ดี นะสายครองบอลดึงตัวประกงดึงตัวประกบเนี่ยได้เลย นะครับ ผมให้อยู่ที่ B บวกนะครับตัวนี้ ให้อยู่ที่ B บวก ตัวต่อมาครับ โมซา นะโมซาร่าโมซาร่าเนี่ยผมให้อยู่ที่ B นะครับเพราะว่าอันจริงๆมันเหมือน มันเหมือนเมสซี่อ่ะ มันเหมือนเมสซี่แต่มันมันมันไม่ มันไม่พุ่งไปข้างหน้าเท่าไหร่อ่ะ แล้วผมอธิบายออกมาเป็นภาษาคนไม่ค่อยเข้าใจวะ แต่ว่ามันอารมณ์คล้ายๆเมสซี่เลยครับแต่ว่า รูปแบบการเลี้ยงกินตัวการขยับเคลื่อนที่ไปข้างหน้ามันดูไม่อันตรายเท่าเมสซี่ผมไว้ให้ที่ B นะครับเอ๊ะแต่เดี๋ยวก่อน ซาร่า เอเป็นตัวลิเวอร์พูลลงไป E เลยครับ อีกหนึ่งตัวที่ผมลืมไปไม่ได้แล้วก็เป็น tier A บวกนะครับ A บวก เผลอๆ S ด้วย ถ้าถ้าเอาวางไว้ถูกแผนนะเผลอๆ S ด้วยนะครับ แฮร์รี่ คีเวลครับ ตัวฮีโร่ร้อยสิบตัวนี้ในบรรดาปีกถือว่าเป็นตัวที่จบสกอร์ แล้วก็ยิงบ่อยมาก ผมให้อยู่ที่ A บวกนะครับ คีเวล นะครับ คีเวล ตัวนี้นะ ตัวต่อไปครับ ผมกำลังไล่ดูให้อยู่นะครับว่ามีตัวไหนที่สามารถเล่นได้ดีแล้วก็ถูกด้วย <laughs> ก็คืออีกหนึ่งตัว ตัวนี้ไม่ต้องไปหวังว่าเขาจะเปิดบอลนะครับ เป็นตัวที่เอาไว้ลากหนีตัวประกบแล้วก็จบสกอร์เท่านั้น เกมสวนกลับถือว่ายอดเยี่ยมครับ ไมเคิลโอเว่น ตัวนี้ผมให้อยู่ที่ A นะครับ อยู่ที่ A เหมือนกัน อ่า มันจะไม่ถึง S นะครับ อันนี้เล่นได้เลยนะครับ ตัวนี้เล่นได้เลย ส่วนตัวสำรองที่ผมอยากจะให้ลองเอาไปเล่นนะครับ เป็นตัวสำรองชั้นยอดชั้นเยี่ยมเลยก็คืออีกหนึ่งตัว อเลฮันโด กานาโชนะครับ ผมเคยใช้อยู่ แต่ว่าพอดีต้องขายเพื่อจะเอาไปซื้อตัวผู้เล่นอื่นๆมาเล่นตัวจริงแทน ณ ตอนนั้นก็คือลิวันโดนั่นแหละนะครับ ตัวนี้เนี่ยคุณสมบัติของเขานะครับ อยู่ระดับ B บวกถึง A นะครับ B บวกถึง A แต่ด้วยความที่ เอ่อ stamina น้อย มันสามารถลงไปครึ่งหลังได้ดีเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะเอามาเป็นตัวหลักไม่แนะนำ นี่คือปีกซ้ายขวาที่ ที่เหมาะสมนะครับ เดี๋ยวผมลืมไอตัวพวก top tier ไปอีกอีกสองตัวนะครับ อองรี ถามว่าอองรีเป็นตัวที่น่ากลัวขนาดนั้นใน manager ผมคิดว่าไม่นะครับ ผมคิดว่าไม่ แต่ว่าด้วยความที่มันเป็น หนึ่งร้อยสิบห้า บวก โอ วี อาร์ แล้วก็ความเร็วกับการจบสกอร์ในจังหวะที่มันได้จบอ่ะ คือมันหายเลยทันที ผมให้อยู่ที่ประมาณ A บวกนะครับสำหรับอองรีตัวนี้ อีกตัวหนึ่งที่ยังเล่นได้ก็คือโรนัลดินโญ่ ตัวนี้เป็นตัวปั้นเพื่อนนะครับ ผมยังให้ผมยังให้ค่าโรนัลดินโญ่มากกว่ามากกว่าอองรีนะ ถ้าถ้าถ้าให้เทียบกันเนี่ย ผมว่าอองรีถ้าไม่ได้ติด โอ วี อาร์ เนี่ยอยู่แค่ A บวก ส่วนโรนัลดินโญ่เนี่ยผมยังให้อยู่ที่ ที เอส นะครับ ยังให้อยู่ที่ ที เอส นะ ตามนี้นะฮะสำหรับปีกที่ท่านผู้ชมขอมานะครับ อองลีอ่ะขยับมาหน่อยเดี๋ยวอองลีตกตกเฟรมอองลีอ่ะเอออองลีขยับมาหน่อยนะครับ ถ้าชื่นชอบ top tier ไปเลย ผมก็แนะนำแจซินโยกับโรนัลดินโญ่หรือถ้าคุณอยากได้อองลีอองลีก็เล่นได้นะครับ เก่งเหมือนกัน แต่ว่ามันจะเก่งเป็นประเภทแบบตัวจบสกอร์จากริมเส้นมากกว่านะครับ เอ่อแรดฟอร์ดกับอองลีคล้ายๆกัน วิธีการเล่นคล้ายๆกัน ส่วนเมสซี่ซานเชสนะฮะซาร่าคล้ายๆกัน ราฟินยากับซอนเฮงมินเนี่ย ผมคิดว่าโอเคนะลองเอาไปลองเล่นดูคีเวลเป็นตัว bug คล้ายๆเปเล่นะครับคล้ายๆเปเล่ถ้าผมอันนิยามให้สั้นๆว่ามันคล้ายๆเปเล่คือจังหวะการจบสกอร์อยู่ๆจะโผล่ก็โผล่มาอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนกานาโชเอาไว้ลงครึ่งหลังพอ เอาไว้ลงครึ่งหลังพอ เพราะว่าเป็นตัวสำรอง stamina น้อย ถ้าให้รวมๆนะตอนนี้แล้วตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุดสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังหาปีกปีกซ้ายนะครับ ปีกซ้ายผมแนะนำ ดี อาร์ หลุย ดี อาร์ ตัวนี้ What If ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมคิดว่าอยู่ใน tier เดียวกับแจซินโยกับโรนัลดินโญ่ด้วยซ้ำไป ส่วนด้านขวาเนี่ย ถ้าเป็นด้านขวาณตอนนี้ผมมองว่าคุณเล่นแค่เมสซี่ตัว T ที เอส เอ้ย ที วาย Ultimate ไปก่อน แล้วรอตัวเมสซี่ Ultimate ที โอ ที เอส ที่กำลังจะมาอีกในไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าดีกว่านะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อย ถ้ามีเงินถุงเงินถังก็แจซินโยอองลีได้เลยอ่ะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณด้วยสำหรับการคอมเมนต์มาว่าพี่อย่าลืมนะว่ามีคลิป อาร์ บี แอล บี ปีกอะไรที่ยังไม่ได้ทำขอบคุณมากที่ช่วยเตือนกัน พิมพ์คอมเมนต์มาได้เช่นเคยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยวันนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ